สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พี่ฉอดตอบแล้วละครที่พิ้งกี้เล่นทำยังไงต่อปมข่าวคดีแชร์ forex 3D อัปเดตความคืบหน้าละครดงดอกไม้ของพี่ฉอดหรือสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาซึ่งเรื่องนี้มีนางเอกสาวพิ้งกี้ร่วมด้วยหลายคนเป็นห่วงว่าละครจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรหากพิ้งกี้ไม่ได้ออกจากเรือนจำกรณีตกเป็นจำเลยคดีแชร์ forex 3D โดยพี่ฉอดเปิดใจว่าดงดอกไม้เป็นละครที่เราถ่ายกันมาเป็นปีแล้วซึ่งตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 80% เหลือแต่ช่วงตอนท้ายๆถือว่าโชคดีที่เราถ่ายไล่ๆมาส่วนตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์อยู่เหมือนกันถ้าหากจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆเราก็จะดูเรื่องบทการปรับบทหรือว่าปรับในเรื่องของ production แต่สิ่งสำคัญคือต้องไม่ให้คนดูเสียอรรถรสและก็ต้องสนุกเข้มข้นเหมือนเดิมในแง่ของการถ่ายทำเราก็ถ่ายกันมาตามลำดับขั้นตอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใน part ที่เป็นบทของพิ้งกี้ก็ถือว่าเราถ่ายไปได้เยอะแล้วเหมือนกันคืออาจจะมีบ้างที่หลงเหลืออยู่ก็ได้มีการไล่ดูบททั้งหมดแล้วและเราก็ได้เตรียมแพลน B ไว้สำหรับแก้ไขปัญหาแล้วเช่นกันเรื่องข่าวก็ทราบและก็เข้าใจว่าพิ้งกี้เองก็คงไม่ได้ทราบด้วยเหมือนกันเพราะว่าก่อนวันนั้นประมาณวันพุธเราก็ยังถ่ายละครกันปกติท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ